CWH Harmony Podcast บางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ที่การได้นั่งฟังอะไรดีๆ ระหว่างทางด้วยกัน
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Chill Wave Harmony Football วันนี้ผมอยากพาทุกคนย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดช่วงหนึ่งของโลกฟุตบอล ช่วงเวลาที่คำว่า ราชันแห่งยุโรป ไม่ได้เป็นเพียงสมญานาม แต่คือความจริงที่ถูกพิสูจน์ในสนามด้วยเหงื่อ ความศรัทธา และความเชื่อที่ไม่เคยหมดสิ้นของทีมหนึ่ง ทีมที่ชื่อว่าเรอัลมาดริด เพราะในระยะเวลาเพียงแค่ 8 ปี พวกเขากวาดแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปถึง 5 ครั้ง เป็นยุคทองที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลตลอดกาล ถ้าจะเข้าใจความยิ่งใหญ่ของยุคนี้ เราต้องเริ่มตั้งแต่ช่วงก่อนปี 2014 ตอนนั้นมาดริดอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่าน หลังจากยุคของกาลาติกอสชุดแรก ที่มีซีดาน โรนัลโด ฟิโก้ เบคแฮม พวกเขาก็ห่างหายจากแชมป์ยุโรปยาวนานถึง 12 ปี ความกดดันมหาศาลสะสมจากแฟนบอลที่ต้องการเห็นถ้วยใบใหญ่กลับมาที่ซานติอาโกเบนาเบลอีกครั้ง และนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าลาเดซิมาแชมป์ยุโรปสมัยที่ 10 ที่มาดริดรอคอยมานานจนเกือบกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันเกิดขึ้น จนกระทั่งในปี 2014 ภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชลติ พวกเขากลับมาสู่รอบชิงชนะเลิศกับคู่แข่งร่วมเมืองแอตแลติโกมาดริด เกมนั้นดูเหมือนจะจบลงด้วยความผิดหวัง เพราะโดนแอตแลติโกนำอยู่ 1-0 จนถึงนาทีสุดท้าย แต่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ 93 เซคิโอ รามอสก็โหม่งตีเสมอจากลูกเตะมุมได้สำเร็จ ประตูนั้นเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสโมสร จากน้ำตาแห่งความสิ้นหวังกลายเป็นเสียงเฮที่ดังไปทั่วโลกฟุตบอล มาดริดต่อเวลาพิเศษ และยิงเพิ่มอีก 3 ประตู ชนะ 4-1 และได้ลาเดซิมาสมใจ มันไม่ใช่แค่แชมป์แต่มันคือการปลดปล่อยทุกความคับข้องใจของแฟนบอลนับล้านคนทั่วโลก ประตูของรามอส คือลมหายใจของยุคใหม่ที่กำลังเริ่มต้น หลังจากนั้นสิ่งที่น่าสนใจคือมาดริดไม่ได้หยุดอยู่กับที่ พวกเขาใช้ความสำเร็จนั้นเป็นเชื้อเพลิงในการสร้างวัฒนธรรมแห่งการชนะที่เข้มข้นยิ่งกว่าเดิม นักเตะหลายคนเริ่มกลายเป็นตัวหลักของทีมอย่างเต็มตัว เบนเซม่าเริ่มพัฒนาเป็นหัวหอกที่สมบูรณ์แบบ โมดริชกับโครสกลายเป็นคู่กลางที่สมดุลที่สุดในโลก ส่วนโรนัลโดยังคงเป็นเครื่องจักรถล่มประตูที่ไม่มีใครหยุดได้ โครงสร้างของทีมชุดนั้นเต็มไปด้วยความลงตัวในทุกตำแหน่ง และภายในเวลาไม่นาน พวกเขาก็กลับไปยืนบนจุดสูงสุดอีกครั้งในปี 2016 ปีนั้นซินดีนซีดาน ที่เคยเป็นฮีโร่ของทีมในฐานะนักเตะ กลับมารับตำแหน่งเฮดโค้ชและเขาพามาดริดเข้าสู่ยุคทองแบบสมบูรณ์แบบ เขาคือคนที่เข้าใจดีว่า การคุมทีมที่เต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ไม่ใช่เรื่องของแท็กติกเพียงอย่างเดียว แต่มันคือเรื่องของการจัดการอีโก้ และการรักษาความเชื่อมั่น ซีดานใช้ความนิ่งของตัวเองสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะทุกคน เขาไม่พยายามเปลี่ยนทีม แต่เขาทำให้ทุกคนรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไร และสิ่งนั้นทำให้มาดริดกลายเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบในเกมใหญ่ ฤดูกาล 2015-16 มาดริดกลับมาชิงอีกครั้งกับแอตเลติโกเหมือนเดิม เกมนั้นเสมอกัน 1-1 ในเวลา 120 นาที ก่อนที่มาดริดจะชนะในการดวลจุดโทษ 5-3 และคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 11 มาได้สำเร็จ ซีดานเพิ่งเข้ามาคุมทีมเพียงครึ่งฤดูกาล แต่ก็พาทีมคว้าแชมป์ทันที ความสำเร็จนั้นเหมือนเป็นการจุดไฟครั้งใหม่ให้กับทุกคนในทีม พวกเขาเริ่มเชื่อว่า ไม่มีเกมไหนที่มาดริดจะเล่นแบบกลัวได้อีกต่อไป ปีต่อมา 2017 คือช่วงที่เรอัลมาดริดแสดงให้โลกเห็นถึงความเหนือชั้นอย่างแท้จริง พวกเขาเอาชนะยูเวนตุสในรอบชิงชนะเลิศ 4-1 ที่คาร์ดิฟ โรนัลโดยิง 2 ประตูและโชว์ฟอร์มระดับเวิลด์คลาส โมดริชกับโครสคุมเกมกลางสนามเหมือนวาทยากร ส่วนมาเซโลกับคาวาฮาน เติมเกมริมเส้นแบบไม่มีหมดแรง ซีดานกลายเป็นโค้ชคนแรกที่พาทีมป้องกันแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในยุคใหม่ หลังจากยูฟ่าเปลี่ยนชื่อการแข่งขันจากยูโรเปียนคัพมาเป็นแชมเปี้ยนส์ลีก ไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน แต่เขาทำได้ในเวลาเพียง 2 ปี และยังไม่หยุดเท่านั้น ปี 2018 คือปีที่ปิดตำนานทริปเปิลแชมป์ยุโรป 3 ปีติด มาดริดเอาชนะลิเวอร์พูล 3-1 ในเกมที่คนทั่วโลกจำได้ดี เกมนั้นมีทั้งดราม่า ทั้งความเจ็บปวด ทั้งความยิ่งใหญ่ ลอริส คาริอุสนายทวารของลิเวอร์พูลทำพลาด 2 ครั้ง โรนัลโดเล่นเป็นนัดสุดท้ายในเสื้อราชันชุดขาว ส่วนแกเรตเบล ลงมาเป็นตัวสำรองแล้ววอลเล่ overhead ยิงประตูสุดสวยในประวัติศาสตร์แชมเปี้ยนส์ลีก ภาพเบลกระโดดยิงกลางอากาศคือภาพที่สรุปได้ดีที่สุดว่ามาดริดชุดนั้นเหนือกว่าทุกทีมอย่างแท้จริง พวกเขาไม่เพียงแต่เก่งเท่านั้น แต่พวกเขามี DNA ของผู้ชนะที่ฝังอยู่ในสายเลือดของทุกคน หลังปี 2018 ซีดานอำลาทีม โรนัลโดย้ายไปยูเวนตุส หลายคนคิดว่านี่คือจุดอันตันของยุคทอง แต่เรื่องราวของมาดริดไม่เคยจบลงง่ายๆ การเปลี่ยนผ่านเริ่มต้น โครส โมดริช และเบนเซม่ากลายเป็นผู้นำรุ่นใหม่ ขณะที่ดาวรุ่งเริ่มก้าวขึ้นมาแทนที่ ทั้งวินิซิอุส โรดิโก และบอลเวเด ต่างเรียนรู้จากรุ่นพี่ว่า การเป็นนักเตะมาดริดไม่ใช่การเล่นให้ดีในเกม แต่คือการเล่นให้ดีที่สุดในเวลาที่โลกทั้งโลกจับตามอง ในช่วงปี 2019 ถึง 2021 มาดริดมีทั้งความสำเร็จและความผิดหวัง ซีดานกลับมาคุมทีมอีกครั้ง คว้าแชมป์ลาลิก้าได้ แต่ในยุโรปพวกเขาตกรอบหลายครั้ง โควิด -19 ทำให้ฟุตบอลทั่วโลกหยุดชะงักกัน มาดริดในช่วงนั้นเหมือนเครื่องจักรที่กำลังต้องซ่อมแซม แต่ไม่มีใครลืมว่าเครื่องจักรนี้เคยทำอะไรไว้ และในปี 2022 พวกเขาก็กลับมาพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง ภายใต้การคุมทีมของชายผู้สงบนิ่งที่สุดในโลกฟุตบอล คือคาร์โล อันเชลอตติ เส้นทางในแชมเปี้ยนส์ลีกปีนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มาดริดต้องเจอปารีสแซงต์แชร์กแมงในรอบ 16 ทีม ซึ่งเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ทั้งเอ็มบัปเป้ เนย์ม่าร์และเมสซี่ เกมแรกพวกเขาแพ้ 1-0 ในปารีส และตามอยู่ 1-0 ในเกมที่เบอร์นาเบล แต่ในเวลาเพียง 17 นาที เบนเซม่าก็ยิงแฮตทริกพลิกสถานการณ์ มาดริดเข้ารอบด้วยพลังศรัทธาที่ไม่มีใครเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้
จากนั้นพวกเขาเจอเชลซีในรอบ 8 ทีม ชนะเลกแรก 3-1 ก่อนที่จะเกือบตกรอบในเลก 2 แต่โรดิโก้มายิงต่อเวลา และเบนเซม่ายิงประตูชัยส่งทีมเข้ารอบอีกครั้ง ในรอบรองชิง มาดริดต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมที่กำลังถูกมองว่าเป็นของจริงในยุคใหม่ เกมแรกแพ้ 3-4 แต่ในเลก 2 ที่เบนาเบล เหลือเวลาไม่ถึง 5 นาที พวกเขายิง 2 ประตูรวดจากโรดิโก้ และต่อด้วยลูกโทษของเบนเซม่า ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้ง และในรอบชิงกับลิเวอร์พูล วินิซิอุสยิงประตูชัยในนาทีที่ 59 พามาดริดคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่ 14 ของสโมสร และเป็นแชมป์ที่ 5 ในรอบ 8 ปีของยุคทองนี้ สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือความสม่ำเสมอของจิตวิญญาณในทีม ไม่ว่าจะผ่านยุคของโรนัลโด ซีดาน หรือมาถึงยุคของอันเชลติและวินิซิอุส พวกเขายังมี DNA เดียวกัน คือความเชื่อว่าไม่มีทางที่มาดริดจะตายก่อนนกหวีดสุดท้าย ทีมนี้สามารถถูกยิงนำ ถูกกดดัน หรือถูกปรามาสได้เสมอ แต่ไม่มีทีมไหนที่พร้อมจะลุกขึ้นมาทำสิ่งเป็นไปไม่ได้เหมือนพวกเขาอีกแล้ว เมื่อมองย้อนกลับไป มาดริดในยุคทองนี้ไม่ได้สร้างจากเงินเพียงอย่างเดียว แต่สร้างจากวัฒนธรรมแห่งการชนะ และความเข้าใจในคุณค่าของเสื้อสีขาว ทุกคนในทีมรู้ว่าตัวเองแบกประวัติศาสตร์ของสโมสรไว้บนหลัง และทุกครั้งที่ลงสนาม พวกเขาเล่นเหมือนจะปกป้องเกียรติของทีม ทั้งในอดีตและอนาคต เรอัลมาดริดในช่วง 8 ปีนั้นคือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ที่เกิดจากความสมดุลระหว่างประสบการณ์กับความหิวโหย ระหว่างความเยือกเย็นกับความบ้าคลั่งในเกมใหญ่ ระหว่างความศรัทธาของแฟนบอลกับความทุ่มเทของนักเตะ ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะกลับมาทำได้อีกไหม แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ พวกเขาได้กลายเป็นนิยามของคำว่า ราชันแห่งยุโรปอย่างแท้จริง และบางทีเรื่องราวของมาดริดยุคนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องของฟุตบอลก็ได้ แต่มันคือเรื่องของชีวิตที่สอนให้เรารู้ว่า ต่อให้โดนกดดันแค่ไหน โดนตามหลังมากเท่าไหร่ หรือโลกทั้งใบไม่เชื่อในตัวเราอีกแล้ว ถ้าเรายังมีศรัทธาและยังไม่ยอมแพ้จนกว่านกหวีดสุดท้ายจะดัง ทุกอย่างก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนได้เสมอ เหมือนมาดริดที่เปลี่ยนความเป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นตำนานที่โลกฟุตบอลไม่มีวันลืม นี่แหละครับคือเรื่องราวของยุคทองแห่งราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกับ 5 แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในเวลาเพียง 5 ปี บทพิสูจน์ของความยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเทียบได้ ขอบคุณที่รับฟัง CWH Harmony Football แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า คิดยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ